มาดูเด็กน้อยเล่นอะไร วันนี้มาเปิดหมวก เอา เขาปะ เอาสวัสดีก่อนสวยๆ ทำขาด้วยขาถอยไป ไม่ สวัสดีเอาขาดีๆสวยๆหน่อยขาลงสวยๆ ไขว้คว้าไหมไขว้คว้าไหม กวักก่อนสวยๆ สวัสดีสวย บ่ป้อนดอกเก็บเอา เนี่ยหมวก ถอย ทุนเก็บไปหมด ตัวนี้ ถอย พูดเก็บไว้หมด หมวกเปื้อนเลย เก็บ เก็บเอา เก็บนู่นเฮียทำหกเนาะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์สายฝน แฟมิลี่ของเรา อาบน้ำแล้วก็ถูขี้ไคล ใช่ไหม ฮะ เขาให้ถูขี้ไคลบ่ ฮะ ขวัญมังให้ถูขี้ไคลบ่ ขวัญมังให้ถูขี้ไคลบ่ ขวัญมังให้ถูขี้ไคล โอ้ ไม่เอา เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กับเด็กหญิงสายฝนแฟมิลี่ด้วย โอ้ ขนายน้อยแตก ฮะ <laughs> ของดีสายฝนขูดขูดเล่นนี่ เห็นไหมนี่ ฝีมือสายฝน สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีสวย จ้าสวยเร็ว มาจ้าสวยก่อน มา มาเร็ว อันเนี้ยจ้าสวย จ้าสวย จ้าสวย จ้าสวยก่อน จ้าสวย แม่กวักจ้า จ้าเสียง ป้อนหนึ่งลูก นั่งลง นั่งลง นั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงเร็วเร็วเร็ว นั่งลงนั่งลง นั่งลงก่อนเร็วเร็วให้กินกล้วยลอยๆนั่งลงเจ็บลง นั่งลงเว้ายากอะไรไหมล่ะ บ่นั่งลงก่อนเนาะเร็วเร็ว นั่งลงนั่งลงไม่นั่งมันได้กินได้นี่ ไม่ให้กิน ไม่ให้กิน นั่งลงก่อนนั่งลงต้องทำดีๆก่อนนั่งลงเจ็บลงเจ็บลง เร็วเร็วเร็ว นั่งลงเร็วเร็วเก่งเก่ง นั่งลงนี่นี่ นอนลง นอนลงนี่นี่ เก่งมาก จะสิไหม นั่งลง กล้วยนั่งลงเอาไหม นั่งลง นั่งลงไหมโอ้ยยังไม่ชื่นใจเลยนั่งลงก่อนนั่งลง นั่งลงนี่นั่งลง นั่งลงนั่งลงเจ็บลงเจ็บลง เจ็บลงเร็ว เนี่ยถูถูอีกแล้ว ถูโชว์ถูโชว์ หวัดดีก่อน ไม่นั่งลงก็หวัดดีสวย กวักอย่างเดียวเลย เอา ไม่ต้องทำเยอะ บนสูง กัดมือ ห้องไห้นังนี่ฮะเช็ดน้ำตาออกเช็ดน้ำตาออกเด้อ <laughs> เอาโชว์ลีลาหมดแล้ว ลุงมังมัดไว้ให้ถูขี้ไข่ ให้ถูขี้ไข่หมดแล้วหมดละ หมดแล้วหมดแล้ว เอาถูออกถู ถู ถู เอาเนาะ วันนี้ ยำแรง ก็ดูแค่นี้เนาะหุ่นงัดแล้ว เอาเอา เอาดันเอาเอา อันไหนน้อยๆดันดีขนาด เอาดันเอา เอา โอ้ย ส้นต้นไม้ยัง <laughs> ถู
ถอยถอย
<laughs>
300 กว่าไร่ก็บ่ไป
พอแล้ว เอา พอแล้ว บอกพอแล้วน่ะ พอแค่นั้นแหละ โชว์ลีลาเนี้ยครับ เนาะ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเด็กหญิงสายฝนแฟมิลี่ด้วย รักชอบก็กดไลค์กดแชร์เด้อแม่ๆ อันนี้ก็ขอให้แม่ๆ มีสุขภาพแข็งแรง FC ทุกคนทุกท่าน พี่น้องสายฝนทุกคน ก็ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพกาย สุขภาพจิต แข็งแรง คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา วันนี้ก็ฝากไปเพียงเท่านี้ สวัสดีจ้า